เอาเป็นว่าถ้าคุณยังจำเพลงนี้ได้อยู่ช่วยร้องดังๆ ฉันไม่รู้ระหว่างเรานั้นคืออะไร และก็ไม่รู้ ต้องเป็นอย่างนี้ ไปอีกนานแค่ไหน ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เอาเป็นว่าคอนเสิร์ตที่อยู่ที่นี่ทุกคนนะฮะ ช่วยร้องดังๆแล้วกันนะใครร้องตามขอให้ปีใหม่ได้แฟนใหม่ที่แซ่บกว่าเดิมแล้วกัน ท้องทะเลพัดพาไม่เพียงแค่เราให้เราสายน้ำแรงก็พลังพัดพาประกายสวยงาม โลกสว่างพัดพาเป็นว่าไม่ใช่คนใจไม่คิดมา ว่านี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนะ อยากให้เชื่อกัน ไม่อยากจะฟ้าที่เฝ้าดู เธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้ อยากฟังจากปากเธอ หากเธอบอกรักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เพ้อได้อย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าไอ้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  โอ้ โอ้ และอยากจะบอกคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนมันจะมีแค่เธอและอยากบอกไอ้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 เธอ เพียงเท่านี้มันก็เข้าใจ ฉันไม่เคยพูดความในใจที่มีกับเธอสักคำเพราะฉันเคยจะกลัวที่จะพูดไป ว่าฉันอาจจะรับไว้ หัวใจว่า ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนะ อยากให้เชื่อกัน ไม่อยากจะฟ้าที่เฝ้าดู แม้เธอคิดอย่างไรไม่รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอบอกรักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอกลับเพ้อได้อย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ โอ้ และอยากจะบอกคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนมันจะมีแค่เธอแต่ฉัน เธอ เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ เธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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 เธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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 
เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจคนนั้นที่ดูแลหัวใจ บอกรักให้คนไหนจะมีแค่เธอ อาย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  เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ
เธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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  แล้วก็รู้ว่าเธอเอ่ยปากบอกฉัน ว่าความรักของต้อง แล้วว่าเธอให้เราห่างกันไป คนใจร้ายรู้ดี ไม่มีอะไรที่รักคุณไม่ทำไป ก็นั้นเอาไว้ แต่เธอรักไป แต่ผลก็คงจะไป เพราะรักนั้นเธอจะไม่ยอมแพ้จะปล่อยให้เขากังวลแม้แต่น้อยแต่เท่าไรยังดีให้เขานั้นรักใจ อยากให้เธอกันนาน เจ็บช้ำด้วยความเต็มใจ แค่สักครั้งแค่อย่างน้อยเธอสุขใจแม้ถึงได้เพียงตอนสุดท้ายบอกกันลาไม่ว่าจะเธอพูดอะไร ไหนก็เขาก็ดี รัก
และคนที่เขาทำไป
เพราะรักนั้นเธอจะไม่ยอมแพ้จะปล่อยให้เขากังวลแม้แต่น้อย ให้เขานั้นเดินไป อยากให้เธอกันนาน แต่ฉันและความเจ็บใจ ขอแค่สักครั้งแค่อย่างน้อยเธอสุขใจแม้ถึงได้เพียงตอนสุดท้ายบอกกันลาไม่ว่าจะเธอพูดอะไร ไหนก็เขาก็ดี
<laughs>
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีมากๆเลยนะฮะ โอบาร์นะครับ ผมรู้มาว่าร้านนี้นี่คือเป็นร้านที่ใหม่มากนะครับ ใหม่เอี่ยมเลยนะครับผม ถ้าได้ยินไม่ใช่ ถ้าได้กลิ่นสีกลิ่นทินเนอร์นะครับผม ไม่ต้องตกใจนะครับเพิ่งเสร็จเมื่อตอนบ่ายนี้เองนะครับผม เป็นร้านที่ทุ่มเทมากๆเลยนะครับต้องปรบมือให้เขานะฮะนี่ขนาดวันแรกนะฮะยังมาขนาดนี้เลยนะฮะ ในฐานะถ้าเกิดผมเป็นเจ้าของร้านนะผมก็คงจะดีใจที่วันแรกเรามีคนเข้ามาดูเยอะขนาดนี้นะฮะ ดีใจด้วยจริงๆนะฮะ บางโต๊ะนั้นรู้สึกว่าบางทีเอ้ยเริ่มเมาแล้วไม่ใช่เบียร์นะครับเมาทินเนอร์นี่แหละครับ เมาทินเนอร์ไม่ต้องดึงดาวนะครับอันนี้ ไม่ต้องดึงลงมาเนาะเดี๋ยวตำรวจลงนะครับผม <laughs> โอเค คือนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมนะเพราะว่าร้านนี้คือใหม่มากจริงๆเราเกือบจะไม่ได้เจอกันนะคือจริงๆทีแรกผมต้องไปเล่นที่รู้สึก กาญจนบุรีเป็นอีกร้านหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายก็ได้มาลองมาเล่นที่นี่ก็ดีนะฮะ มีใครปีใหม่ไปไหนกันไหมครับ ไปไหนไหมครับ ไม่ไปไหนหรอครับ อยากอยู่ตรงนี้เหรอครับก็อยู่เลยครับเดี๋ยวผมเล่นเสร็จผมก็กลับแล้วครับ จบ ก็อยู่ด้วยกันจนจบโชว์นี่แหละแล้วก็ค่อยกลับพร้อมกันนี่ไปไหนกันไหมครับ ก็ไปหาอะไรนะครับ สวดมนต์ข้ามปีเหรอครับ ทำไม่ดีมาทั้งปีสวดมนต์ข้ามปีวันเดียวนี่คือกะว่าได้บุญเต็มที่เลยใช่ไหมครับ ก็ดีนะครับผม เนี่ยไม่ได้ไปไหนผมก็ร้องเพลงเหมือนเดิมนะฮะใครที่ว่างก็ยังเจอกันได้เรื่อยๆจนถึงแบบวันที่31นะฮะ ที่นี่มีคนโสดไหมครับ เวลาผมถามถึงคนโสดเนี่ยก็จะแบบเยอะตลอดเลยนะครับเยอะทุกปีแม้แต่กระทั่งทีมงานที่อยู่ตรงนั้นนะครับก็ยังโสดอยู่นะฮะ เราเดินทางมาถึงปี 2019 แล้วครับกำลังจะข้ามสู่ปี 2020 แล้วคนโสดมักจะเยอะกว่าทุกๆปีเลยนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่เป็นว่าใครที่ โสดอยู่ และเกลียดแฟนเก่าตัวเองมากๆนะครับช่วยกันร้องเพลงต่อไปนี้ดังๆเลยนะครับ ถ้าจะมีแฟนแบบนี้อยู่ประโสดดีกว่า ช่วยกันร้องดังๆ เข้าไป บีบน้ำตาแล้วบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ เธอแค่เธอ นั้นที่เคยทำผิดฉัน พี่ยอมโทษให้เธอได้ไหม เห็นใจ เธอที่มาสบเราลืมเขาฉันเองก็เห็นใจ แต่ถ้าเธอยังมีสุขและถ้าเธอยังมีเขา รักฉันไหม ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดตัวเองไว้และเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหมที่รัก ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมา เก็บเรื่องน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่าเสียเวลาร้องเพราะอะไรเธอไม่มีวันได้คืน เข้าใจ เธอนั่นแหละที่บอกวันนั้นว่าฉันไม่ใช่ เขามันมีโลกตั้งแต่หรือว่ามาเธอถล่ม ร้องให้ฉันจบแต่ไว้รุ่นทุกคน ก็ตอนนั้นฉันขอให้เธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดผ่านตัวเองไว้และเธอจะเลือกเขาไง ยังจำได้ไหม รัก ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมา เก็บเรื่องน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่าเสียเวลาร้องเพราะอะไรเธอไม่มีวันได้คืน ท่อนต่อไปนะฮะนึกถึงหน้าแฟนเก่าตัวเองเอาไว้ให้ดีนะฮะแล้วตะโกนออกมาดังๆว่า เอาเฮ้ยนะครับไม่ใช่เอา ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะได้บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวัน ขออีกทีเอา อย่าเปลืองน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาร้องเพราะอะไรที่เธอไม่มีวัน ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะได้บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมา เก็บเรื่องน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาร้องเพราะอะไรเธอไม่มีวันได้คืน